สนับสนุนโดยคูโบตานวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคต ทิฟฟี่บรรเทาหวัดปวดศีรษะเป็นไข้ ทิฟฟี่แผงสีเขียว ทิฟฟี่ ไวๆปรุงสำเร็จอร่อยเสร็จไม่เคยเปลี่ยน ปวดเมื่อยหลังไหล่น้ำมันยาตรามาวิน มาวิน มาวิน
อานาวินแสงประเสริฐครับชื่อเล่นชื่อยาครับอาศัยอยู่ที่อ่อนนุช 70/1 ครับอยู่กับพ่อกับแม่แล้วก็พี่น้อง4คนครับ บ้านผมนะครับเป็นอาชีพบริการทั้งหมดเลยนะครับพี่สาวก็เป็นพนักงานเสิร์ฟอาหารพี่ชายเล่นดนตรีซึ่งมีผลกระทบอย่างมากนะครับเพราะว่า เขาสั่งปิดสถานบันเทิงหรือว่าสั่ง งดจัดงานโดยไม่มีกำหนดนะครับว่าจะปลดล็อกเมื่อไหร่นะครับเลยทำให้รายได้ของคุณแม่นะครับจากที่เปิดร้านนวดรายได้เมื่อก่อน 700-800 ก็จะเป็นศูนย์คุณพ่อขับแท็กซี่ครับรายได้ลดลงไปเยอะนะครับเนื่องจากคนต้องกักตัวอยู่บ้านนะครับไม่ออกมานอกบ้านส่วนตัวผมนะครับก็จากเป็นนักร้องนะครับโดนสั่งงดงานแล้วก็เลยหันมาขับรถส่งเอกสารส่งอาหารนะครับที่ผมมารายการดวลเพลงชิงทุนนะครับก็อยากได้เงินตรงนี้นะครับมาจ่ายค่าเช่าบ้าน ค่าน้ำค่าไฟนะครับจ่ายเพื่อประทังไปก่อนในช่วงนี้นะครับด้วยสถานการณ์แบบนี้
เอาล่ะจัดมาหนึ่งเพลงเพื่อเขย่าบัลลังก์แชมป์เพลงนั้นคือเพลง
ไอ้หนุ่มรถไถครับ
จากน้องยาจ้า
ได้ขี่รถเก่งฟังเพลงลูกกรุง อย่าลืมลูกทุ่งที่ขับรถไถ หน้าพี่ดำคล้ำด้วยเหงื่อใคร แต่หัวใจ ไม่ดำเหมือนคนชาวกรุง ไอ้หนุ่มรถไถใจคอไม่ดี ห่วงแต่แฟนพี่ที่ไปเฟืองฟุ้ง วันเจ้าเพลินเสียลืมป้าลุง กลิ่นน้ำปรุงเสน่ห์เมืองกรุงเลิศลอ ไทยไร จนผ่านมันหัก อีการ้องท้าพี่ก็ ชักเศร้าสอย5 ปีกว่าตั้งตารอ คอยหรือน้องกลอยไปเป็นเมียน้อยในห้างขายยา ไปเรียนเสริมสวยทำไมตั้งนาน ป้าลุงทั้งบ้านเฝ้าห่วงคอยหา พี่นั่งคอยนับวันตั้งตา จนยาคาสูงขึ้นมาท่วมมัวพี่ เอง ไปเรียนเสริมสวยทำไมตั้งนาน ป้าลุงทั้งบ้านเฝ้าห่วงคอยหา พี่นั่งคอยนับวันตั้งตา จนยาคา สูงขึ้นมาท่วมมัวพี่เอง ขอบคุณครับ
อย่าครับผม เป็นยังไงครับพี่สารครับ
เมื่อกี้สังเกตเห็นสแตนฝั่งน้องแบมสั่นๆแล้วครับตอนนี้
มีเขย่ามีเขย่า
น้องร้องดีมากครับร้องดีมากร้องดี
อืม
ขอบคุณครับ
มากสมที่เป็นมืออาชีพจริงๆ <laughs> สมแล้วสมแล้วยังไงก็ขอโชคดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับ เป็นไงครับพี่พีครับ
ร้องดีครับ
อืม
แล้วก็เป็นคนร้องเพลงเก่งนะครับ สิ่งแรกที่ชอบก็คือแก้วเสียงที่มีความนุ่มแล้วก็มีพลังและมีน้ำหนักในนั้นด้วย แล้วก็ ลูกคอของเพลงนี้ค่อนข้างที่จะเป็นลูกคอมืออาชีพเลยแหละ นะครับผมส่วน จุดที่ มองว่าเป็น ไม่ใช่ปัญหาแต่อาจจะไม่ค่อย ราบรื่นในบางคำเท่าที่เห็นส่วนที่จะขยี้แล้วมันไม่ได้อย่างใจก็อาจจะมีตรงที่5
ครับ
ปีกว่า ตั้งตารอคอย ตรงนี้อาจจะ
ใช่ครับ
ไม่ได้มุ่งไปตรงคำนี้สักเท่าไหร่ พอฟังแล้วมันก็จะเห็นแผลที่ออกมา
ครับ
แต่ภาพรวมแล้วก็ถือว่าเป็นคนร้องเพลงได้เก่งร้องเพลงดี ร้องได้น่าฟังนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณครับพี่แอนจ๋าเชิญครับ
วันนี้นะคะต้องบอกว่า ผลกระทบของโควิด -19 นี่มาทั้งครอบครัวเลยอันนี้แบบ ตั้งแต่มาออกยังไม่เคยเจอที่แบบในอาชีพ
ครบเครื่อง
<laughs> ในอาชีพนี้แล้วโดนผลกระทบแบบ
ทั้งบ้าน
ทั้งบ้านเนาะโหนี่มันหนักหนาสาหัสจริงๆนะ ทั้งหมดนี่คือโดนผลกระทบอย่างรุนแรงจริงๆซึ่งแต่ว่ายามายืนตรงนี้แล้วก็สามารถที่จะ ปรับตัวได้อะ
ครับ
แก้สถานการณ์ได้แล้วก็แบบ เอาโอกาสตรงนี้ที่มันเกิดขึ้นทำให้เราได้พิสูจน์ ตัวเองในฐานะลูกผู้ชายคนหนึ่งก็อยากจะบอกว่า ภูมิใจแทนคุณแม่คุณพ่อมากๆเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่น่ายกย่องมากๆส่วนในเรื่องของการร้องเนี่ยก็อาจจะแอบเห็นความตื่นเต้นนิดๆเหมือนกันถึงแม้ว่า <laughs> อาจจะล้างเวทีมานานอะไรอย่างเงี้ยเนอะ
ใช่ครับ
มันเลยทำให้บางทีการถ่ายทอด อารมณ์ของเนื้อเพลงออกมาในด้านของร่างกายในตรงนี้มันอาจจะแบบเห็นน้อยไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เหลือก็เก่งมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเชิญครูสลาครับ
ยาน่าจะเป็นคนแรกๆจริงนะที่ทั้งครอบครัวโดนหมดเลย
อืม
แล้วก็น่าเห็นใจมากครับ
ครับ
แต่ท่ามกลางความน่าเห็นใจก็นั่นแหละมันมีหัวใจ ของยาแบบยานะ
ครับ
เกิดขึ้น ซึ่งก็ยังเป็นโชคดี ครูชอบคำพูดที่บอกว่า ขอให้มีเงิน เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ก็พอ อันนี้จุกเลย อยากให้ลูกผู้ชายทุกคนคิดแบบนี้ ชีวิตของยาเนี่ยจะเป็นต้นแบบให้ทุกคนได้ฉุกคิด ในการสู้ชีวิต ดูแลครอบครัวไปพร้อมๆกันนะครับ
ครับ
ส่วนการร้องเพลงนี่ชอบที่สุดเลยลูกคือแก้วเสียง แก้วเสียงหาได้ยากเลย มันเหมือนเราฟังเวลาฟังไม้พิรมพรตอนรุ่นๆนะ คือไม่สงสัยเรื่องความอิ่มความหนัก น้ำหนักเสียงเนื้อเสียงฟังแล้วอิ่มมาก รวมไปถึงวิธีการออกเสียงลูก วัตถุดิบดีมาก
ครับ
จุดอ่อนคืออะไรจุดอ่อนคือยังปรุงไม่อร่อย
อืม
ยังมีหลายอย่างที่ต้องทำให้มันอร่อยกว่านี้
ครับ
ไปฝึกลูกเอื้อนไปฝึกลูกขยี้และเวลาแกะเพลงแกะให้ละเอียด
ครับ
และจี้ให้ถูกจุดเสียงแบบหนูหายากครับ
ครับ
ชื่นชมครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
และก็มาถึงหน้าที่ของแชมป์สองสมัยอย่างแบม เด็กสาวสุดแกร่ง ที่เจอพิษโควิดทำให้งานร้องเพลงที่รับมาทั้งปี ต้องถูกยกเลิกทั้งหมด เธอมาพร้อมความหวังคว้าเงินไปลงทุนขายอาหาร เพื่อที่จะได้มีเงินไปใช้หนี้ให้กับแม่ ความหวังของสาวแกร่งคนนี้จะสำเร็จหรือไม่ไปเอาใจช่วยเธอกันครับ
ชีวิตครอบครัวนี้เป็นชีวิตที่หนักหน่วงใช้ได้ถูกต้องไหม
ค่ะ
หนูหยุดเรียนมาตั้งแต่ชั้นไหนคะ
ม.3ค่ะ
ตั้งแต่ม.3 เพื่อออกมาเป็นนักร้อง
ใช่ค่ะ ค่ะก็คือหนูเรียนม.4แล้ว ก็ออกตอนม.4เลยค่ะออกเทอมแรกค่ะ
ออก ตั้งใจจะออกเอง
ใช่ค่ะก็คือ หนูเริ่มรับงานตั้งแต่หนูขึ้นม.4
อืม
แล้วทีเนี้ยหนูแบบ เวลาไปโรงเรียนแล้วหนูง่วงค่ะ
อืม
แบบ แล้ว
<laughs>
คุณครูสอนอะไรแล้วมันไม่เข้าไม่ซึมไม่เข้าใจ
อ๋อ
จากที่เคยเข้าใจอะไรง่ายๆมันก็ เปลี่ยนแบบงงแล้วก็คือต้องถามเพื่อนต้องอะไรอย่างนี้แล้วก็มีแอบหลับแล้วทีนี้ก็โดนคุณครูว่าค่ะแล้วก็เลย
อืม อืม
เย็นวันนั้นก็คือกลับบ้านไปเดินไปแม่กำลังกินข้าวบอกแม่
<laughs> แกเลือกเวลาดีมากเลยไม่กลัวแม่ติดคอมั้งเหรอเออแม่กินข้าวอยู่
แม่จะอิ่มแล้วด้วยค่ะหนูก็เลยเอาจังหวะนั้นก็บอกแม่หนูมีอะไรจะปรึกษาหน่อยอะไรอย่างนี้
แม่ อ่า
หนูเลยบอกแม่ว่า หนูอยาก drop เรียนแม่ก็ตกใจแม่ก็ทำหน้าแบบทำไมอะอะไรอย่างนี้หนูก็เลยบอกว่า คือตอนนั้นเศรษฐกิจครอบครัวหนูมันแย่มากๆเลยค่ะพี่ มันแย่กว่าตอนนี้ตอนนั้นที่เป็นหนี้สองหลายแสนมากค่ะ
อืม อืม
แล้วหนูก็เลยบอกหนูอยากออกมาร้องเพลง
อืม
อยากช่วยแม่มากกว่าแล้วถ้าเกิดหนูมีตังค์อะถ้าหนูทำงานหลุดหนี้หลุดสินอะแล้วหนูจะกลับไปเรียนเอง
อืม อืม
แบบที่ไม่เดือดร้อนตังค์แม่เลยแต่หนูอยากช่วยแม่ตรงให้แม่หลุดหนี้หลุดสินก่อนได้ไหม
อืม
หนูก็เลยบอกว่าหนูตัดสินใจแล้วแม่แล้ว ถ้าเรามีตังค์หรือหนูก้าวผิดยังไงเราก็แค่ก้าวใหม่แค่นั้นค่ะเพราะหนูไม่ได้ทำอะไรเสียหาย
ทุกวันนี้ยังคิดถึงการศึกษาการเรียนอยู่ไหม
คิดถึงมากค่ะแบบเห็นเพื่อนใส่ชุดนักเรียนเพื่อนเพิ่งรับวุฒิม.6 ไปเองก็แบบ
อืม
ก็ไปแสดงความยินดีกับเพื่อนแต่ในใจก็คือแบบ
อยากมีวันนี้บ้าง
ถ้าเราไปยืนอยู่ตรงนั้นด้วยก็ดีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ไม่เป็นไรค่ะก็พูดกับตัวเองว่า เราออกมาเรียนรู้โลกที่กว้างกว่าเดิมค่ะแล้วก็
อืม
มันมีสองแง่สองง่ามว่าเขาจะมองเราเป็นคนยังไงแต่เรารู้ดีว่าเราทำเพื่อใครเราทำเพราะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรารู้ว่าจุดหมายเราคืออะไรเรารู้ว่าจุดหมายที่เราทำไปเพราะว่าอะไร
ใช่ค่ะ
ใช้หนี้คุณแม่เสร็จอยากกลับไปเรียนพร้อมกลับไปเรียนไหม
พร้อมมากค่ะแต่หนูก็รอวันนั้นอยู่ค่ะหนูคาดว่าปีหน้าเนี่ยหนูจะได้ไปเรียนต่อแต่ก็มาเจอวิกฤตนี้ก็เลยแบบค่ะ
เสียดายโควิดมาซะก่อน
ค่ะ
โควิดปิดทุกอย่าง <laughs> โควิดปิดทุกอย่าง
ค่ะ
เอาล่ะวันนี้พร้อมไหมจะสู้ต่อไป
พร้อมค่ะ
นี่อาจจะเป็นบันไดขั้นหนึ่งที่ทำให้คุณได้กลับไปเรียนอีกครั้ง
ค่ะ
ทำอย่างเต็มที่ใช้โอกาสนี้
ค่ะ
สู้เหมือนที่คุณสู้มาทั้งชีวิต
ค่ะ
หนึ่งบทเพลงฮะเพื่อคว้าแชมป์สมัยที่3เพลงนั้นคือเพลง
เมียบ่ได้แต่งค่ะ
จากน้องแบมจ้า
คอยเป็นเมียเจ้า ชุดเจ้าสาวก็บ่ได้ ใส่ มันด้วยฮักแพงแต่งด้วยหัวใจ ญาติผู้ใหญ่ก็ยัง บ่ฮู้ เรือนหอคือห้องเช่า พยานฮักเฮา มีเพียงรูปคู่ ยอมอายเท่าใดอยากให้คิดดู ยามอายเจ้าชู้ อยากให้ฮู้ว่า เมียบ่ได้แต่งคนนี้มันคิดหลายกลัวบ่มีความหมายกลัวไร้ค่าเมียบ่ได้แต่งคนนี้มันเสียใจ ฟังข่าวลือไอมีใคร ก็มีน้ำตา อยู่กินบ่มีสินสอดแต่ยอมให้กอดเรื่อยมา ช่วยเคารพกัน ในการเป็นภรรยา ด้วยการรักษา หักเดียวให้น้อง แน่ น้องสาวเป็นโสดทะเบียนสมรส บ่มี บ่แค่ เพียงแค่สองเฮาเป็นคู่ฮักแท้เพียงอายดูแล อย่าให้มีน้ำตา เมียบ่ได้แต่งคนนี้มันคิดหลายกลัวบ่มีความหมายกลัวไร้ค่าเมียบ่ได้แต่งคนนี้มันเสียใจ ฟังข่าวลือไอมีใคร ก็มีน้ำตา อยู่กินบ่มีสินสอดแต่ยอมให้ก อดเรื่อยมา ช่วยเคารพกัน ในการเป็นภรรยา ด้วยการรักษา หักเดียวให้น้อง แน่ น้องสาวเป็นโสดทะเบียนสมรส บ่มี บ่แค่ เพียงแค่สองเฮาเป็นคู่ฮักแท้เพียงอายดูแล อย่าให้มีน้ำตา
แบมจ้า เป็นยังไงครับพี่สารครับ
ก่อนจะพูดถึงการร้องนะครับเมื่อกี้เห็นพี่แฟรงค์คุยกับน้องเรื่องการเรียน อย่างพี่สารเองก็เรียนกศนเหมือนกัน เรียนกศนเพราะว่า บางครอบครัวเราต้นทุนเหมือนว่าภาระของครอบครัวเราไม่เหมือนกัน ถ้าน้องแบมตัดสินใจเรียน ฝืนเรียนไปตอนนั้นน่ะ เผลอๆเรียนไปม.5 ม.6 แล้วมันไม่ไหวจริงๆแล้วมันก็ต้องออกอยู่ดีอะไรแบบเนี้ย แนวคิดของแบมก็คือว่าเราออกมาแล้วมาช่วยแม่ดีกว่า เรื่องเรียนมันไม่สายหรอกเราก็สามารถศึกษา ได้เรามีเงินมีอะไรเราก็ศึกษาต่อไปได้นะครับก็ ชื่นชอบแนวคิดของน้องแบมนะครับ ส่วนการร้องวันนี้ ก็ดีเหมือนเดิม <laughs> ไม่มีอะไรคอมเมนต์นะครับฝากความหนักใจให้กรรมการเหมือนเดิมครับผม
<laughs> ขอบคุณครับ จริงๆอย่างพี่สารบอกว่า คนเราไม่มีแก่เกินเรียนมีแต่แก่เกินไปครับผม <laughs> พี่พีครับเป็นไงครับ
ก็ยังคงคุณภาพความเป็นแบมนะครับ เขามีเหมือน มีต้นฉบับเป็นพี่นาง
อืม
เขาก็จะพยายามที่จะ เรียนรู้และศึกษา วิธีการของพี่นาง
อืม
อาจจะพยายามให้เป็นอาจจะพยายามให้เหมือนแต่มันบางครั้งมันก็ดูตะกุกตะกักอยู่เหมือนกัน ในบางคำนะครับผม ส่วนภาพการสื่ออารมณ์เนี่ยเรื่องวิธีการเทคนิคถ้าไปใช้กับ การร้องมากไปในประโยคแต่ละประโยคมากไปมันก็จะทำให้เสียสมดุลในการสื่ออารมณ์เพลงออกมาแต่ก็ถือว่าไม่เลวร้ายสำหรับการร้องครั้งนี้ครับ
ขอบคุณครับ พี่แอนครับเป็นไงครับ
ก่อนอื่นต้องบอกว่า ชอบวิธีคิดเขาตั้งแต่ แรกๆแล้วคือเป็นเด็กที่มั่นใจนะคะแล้วก็
ใจเด็ด
กล้าคิด กล้าตัดสินใจแล้วก็กล้าทำ อยากจะบอกว่าคนนี้เขามาครบ มาเต็มตลอดมาครบทุกรส <laughs> จะเพลงเร็วเพลงช้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นมืออาชีพค่ะก็ ขอบคุณมากร้องเก่งค่ะ
ขอบคุณครับ เชิญครูสลาครับ
อันนี้เป็นสงครามของนักร้องมืออาชีพจริงๆนะ <laughs> มันมีดี มีจุดอ่อนจุดแข็งคนละแบบแต่ก็คล้ายๆกันด้วยความที่ ต่างคนต่างเจนจัดเวทีว่างั้นเถอะเพราะว่าอยู่ในพื้นที่มืออาชีพ แต่ข้อดีวันนี้ทั้งคู่คือไม่มีการหวั่นไหว เป็นมืออาชีพคนหนึ่งมาดีคนนี้ก็มาได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะ น้องแบมก็ยังเป็นยี่ห้อ ที่มีเสียงแหบเสน่ห์อยู่ลูกครูว่า ได้ตรงนี้มา แล้วก็เวลาร้องเนี่ยถึงจะร้องตามต้นฉบับคนอื่นก็จะเติมลูกเอื้อนบางอย่าง ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะฮะภาพรวมอารมณ์เพลงก็เลยอยู่ในจุดที่น่าพอใจ ก็ประมาณนี้ สูสีมากครับเดี๋ยวสักครู่ครับ
ขอบคุณครับแบมมาท้ากับยาจ้า เอาละฮะแม่งานหนักงานหนักเข้ามาอย่างต่อเนื่องแล้วนะจ๊ะกรรมการทั้งสามท่านพร้อมแล้วขอเชิญตัดสินใจฮะ โอ้โหช่วงนี้ กรรมการงานหนักอย่างต่อเนื่องฮะ แบมฮะมาสู้ศึกเพื่อที่จะคว้าแชมป์สมัยที่3ให้ได้แต่ที่ขวางเขาอยู่คือนักร้องมืออาชีพยาจากกรุงเทพที่กำลังโอ้โห กระหาย การร้องเพลงมากๆเพราะหยุดงานไปนานฮะ มาดูซิว่าวันนี้ใครจะ ครองแชมป์ คะแนนแรกครับขอดูจากครูสลาครับ มาดูกันว่าวันนี้เมื่อมืออาชีพโคจรมาพบกันใครจะนำแต้มแรกไปเป็นของตัวเองก่อนครูสลาคุณวุฒิ มอบคะแนน ให้ผู้ที่ออกนำไปก่อน ได้แก่ แบมครับผมแชมป์เก่าออกนำไปก่อนฮะ คะแนนต่อไปจากพี่แอนครับ ถ้าเป็นชื่อของแบมอีกแล้วก็แบมเป็นแชมป์สมัยที่3ทันทีถ้าเป็นชื่อของยาเสมอกันที่1-1มีโอกาสคว้าแชมป์เท่าเท่ากัน จบตรงนี้หรือลุ้นกันต่อไป พี่แอนซีเรียม มอบคะแนน ให้แก่ แบมครับผมแชมป์3สมัย ขอดูคะแนนจากพี่ๆครับ แบมจ้า พี่บีครับอยากจะบอกอะไรกับ ลูกชายสุดแกร่งคนนี้
เป็นเขาเรียกอะไรเป็น แมนมากครับ เป็นผู้ชายที่มีความรับผิดชอบ แล้วก็ปรับตัวได้เก่งมากๆสำหรับยุคที่ เขาเรียกอะไรทุกอย่างลำบากไปหมดนะครับ แล้วก็ ผมเชื่อว่าสิ่งที่น้องทำเนี่ยมันเป็นอะไรที่ ครอบครัวต้องภูมิใจ แล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้สำหรับสังคมไทยตอนนี้ว่า ถึงเราจะจนแต่เราไม่จนหนทาง นะครับทุกอย่างมันมีทางออกเสมอทางมันไม่มีทางตัน ยาพิสูจน์ให้เห็นว่าทางไม่มีที่ไหนที่เป็นทางตันนะครับแล้วก็สามารถจะ เป็นแรงบันดาลใจให้สำหรับใครหลายๆคนที่กำลังท้อถอยอยู่ตอนนี้นะครับวันนี้ยาทำได้ดีทั้งเรื่องการร้องเพลง เรื่องการร้องเพลงฝึกฝนอีกนิดนึงวิธีการถูกต้องหมดทุกอย่างแล้วเหลือแค่ไป ใส่ใจกับรายละเอียดของมันในคำในประโยคสามารถเป็นนักร้องอาชีพได้เลยสามารถขึ้นเวทีใหญ่ๆแล้วก็ ทำเงินได้ด้วยหลังจากนี้นะฮะ แล้วก็ผมเชื่อว่าทุกอย่างมันจะผ่านไปแล้วเราก็จะผ่านไปด้วยกัน ผมด้วยนะฮะเป็นแรงบันดาลใจให้ผมด้วยนะวันนี้ครับผมให้กำลังใจครับ
แล้วนี่ฮะกะทิ 100% ตาเรียวไทยมอบเงินทุนเป็นกำลังใจให้ 3,000 บาทจ้า
ครับก็รู้สึกดีใจนะครับถึงแม้ว่าจะ ไม่ได้เป็นผู้ชนะนะครับแต่ก็รู้สึกว่าได้มาร้องเพลงให้ครูเพลงหลายๆท่านนะครับวิเคราะห์เสียงก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ในชีวิตอย่างหนึ่งอย่างน้อยได้ทุน 3,000 บาทนะครับก็จะนำไปใช้กินในบ้านนะครับหรือว่า นำมาต่อยอดนะครับเพื่อซื้ออุปกรณ์ในการขับรถรับส่งอาหารนะครับยังไงก็ขอให้คนไทยนะครับผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันเป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับ สู้ๆ
และนี่คือแชมป์3สมัยของเราถึงเวลาของเธอแล้วกับวงล้อเงินทุน
วงล้อเงินทุนสนับสนุนโดยปุ๋ยตรากระต่าย เงินทุนในวงล้อจะเริ่มต้นที่ 5,000 ถึง 50,000 บาทสำหรับแชมป์สมัยที่ 1 ถึง 9 แต่ถ้ารักษาแชมป์ได้ถึง 10 สมัย จะมีช่องเงินรางวัล 100,000 บาทเพิ่มเข้ามาให้ได้ลุ้นกัน และถ้าเป็นแชมป์ถึง 20 สมัย นอกจากจะได้เงินทุนที่สะสมไปในแต่ละรอบแล้ว จะได้รับแจ็คพอตเงินรางวัลที่สะสมมาทั้งหมดคูณ 2 นั่นหมายถึงมีสิทธิ์ได้รับเงินทุนสูงสุดถึง 3 ล้านบาท
จาก 5,000 ถึง 50,000 แชมป์3สมัยเอาไปเท่าไหร่ดี เชียร์ได้นะที่หน้าจอบอก 50,000 50,000 พร้อมกันได้นะหลานชายผมก็ทำ <laughs> นี่คือโอกาสที่3ฮะที่เธอได้ลุ้นกับวงล้อเงินทุน ตอนนี้สะสมอยู่ 10,000 บาทวันนี้จะสะสมเพิ่มไปอีกเท่าไหร่ จังหวะดี มันดี ดีมันดีมันดี หยุด50,000 บาท
โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟัง
แชมป์สามสมัยวันนี้รับไป50,000 บาท เกิดอะไรขึ้นโอ้โหพี่ชายมาแล้วพี่ชายมาแล้วโอ้โหเป็นไงบ้างความรู้สึกตอนนี้
หนูคิดถึงแม่เลยค่ะ
อยากให้แม่มาเห็นจังหวะนี้ใช่ไหม
อยากให้แม่มาด้วยค่ะ
อยากให้แม่มาด้วย อยากบอกอะไรกับแม่บ้าง เชิญ
แม่วันนี้หนูทำให้แม่ได้แล้วนะ
แชมป์3สมัยของเราฮะวันนี้รับไป 50,000 บาทจ้า คุณผู้ชมมีคุณผู้ชมได้เฮไปกับเราไหมคุณผู้ชมได้ดีใจไปกับเราไหมนี่คือบรรยากาศที่คุณจะได้สัมผัสแบบนี้ได้ร่วมมีความสุขไปกับครอบครัวอื่นได้ร่วมมีความสุขไปด้วยกันกับวิกฤตเช่นนี้นี่คือบรรยากาศที่หาที่ไหนไม่ได้ฮะแชมป์คนนี้เป็นแชมป์มาแล้ว3สมัยนะฮะทุนเดิมมีอยู่ 10,000 บาทวันนี้ได้อีกทุนก้อนโตไปเลยอีก 50,000 บาททำให้ตอนนี้ฮะมีทุนสะสมจากปุ๋ยตรากระต่ายรวมทั้งสิ้น 60,000 บาทจ้า พี่แอนก็มาไปด้วย
ใจด้วย <laughs> เปล่าดีใจดีใจดีใจจริงๆมันเป็นน้ำตาของความดีใจเพราะว่าเห็นทุกครั้งที่แบบ
เป็นยังไงรู้สึกยังไงบ้าง วันดีใจด้วยจริงๆนะ
เขาดึงอะเขาก็หวังอะเนาะแล้วพอมันได้จริงๆแล้วมันแบบมันเป็นน้ำตาของความดีใจอะ
นี่คือบรรยากาศที่หาไม่ได้จากที่ไหนฮะความสุขที่เรา มีไปพร้อมๆกับคนอื่น เรามีความสุขที่เห็นคนอื่นได้ไปถึงฝั่งฝันของตัวเองนี่คือบรรยากาศที่คุณสัมผัสได้ที่นี่ที่เดียวเท่านั้น6วันต่อสัปดาห์วันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา 6 โมงเย็นกับรายการแข่งขันร้องเพลงที่อบอุ่นหัวใจยิ่งกว่าที่ไหนดวลเพลงชิงทุน
ให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ